กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเพื่อทุกท่านที่เข้ามาหาชมช่องน้องคำเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็น้องคำการเฮ็ดห่อสมหมกอันเนื้องัวพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้องเอ้ย อันนี้น้องคำเฮ็ดห่อสม ล้างแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ ใบหมักยม ใบหมักยมกับอันใบตอง
ไป ไม่ต้องนี่ นี่ ไม่ต้องนี่
แล้วก็ นี่คือเนื้อหมูอันงัวเนื้อครับปรุงแล้วแล้วนี่ที่บ่ได้ถ่ายให้ป้าลุงเบิ่ง
นี่
แม่น
นี่
น้องคำเฮ็ดเองจักสิเป็นอะไรแหละเนาะมาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้องเอ้ย ไอคิวก็สอแม่เฮ้ยแม่ก็หากะตำแล้วนี่ นอนแป๊บเดียวปัดตื่นซ้ำ สอแม่บ่คิวก็บ่ลูก เล่นนอนเนี่ย พอขึ้นมาอันเสื่อมเล็กก็เลยลงมาเอาลูกถ่าเพราะว่าน้องคำสีห่อสม หมูให้น้องน้ำอ้อยเบิ่งกะเบิ่งบ่ได้เตี้ยแต่ขึ้นแต่เทิงเฮือนอันนั้นก็ได้ น้องไอคิวกล้วยลูก
ไหลลงมาเลย
ไปลงมาเรื่อยๆอีกคนนึงก็ได้ มันค่อยค่ะเฮ้ย
โอ้กูแล่น
เนาะ
อ้าว
มันค่อยบอก โอเคเอ้ย พ่อก็บ่ได้เสื่อมเล็กซะอันค่ะเอาอันคิวอีกแล้ว ค่ะเอากริ้วอีกแล้วเด้อป้าลุงเอ้ยเอากิ้วอีกแล้วเด้อป้าลุง เงย โอ้ย โอ้ย เราขี้ไล่เอ้ย ขี้ไล่เอ้ยขี้ไล่น้อยเอ้ยน้อยน้อยนี่บ่ ป้าลุงเอ้ย ตีเบาขี้ไล่เนี่ยเด้อป้าลุงเอ้ยเอ้ย <laughs> เอ็น ไปหากระสิมาห่อสมศีลกับมัน เอ้ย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  จะเกลือเลยเฮ้ยนะเจ้านะ ไก่นะยังบ่ได้เกลือบ่ จะเกลือไก่เพิ่นนะ จะเอ เอ้ย เอ้ยโอ้ มาลิดนะไอคิวเนี่ยมาไว้มาไว้ น้องน้ำอ้อยเพิ่นลงมาลิดพี่น้อง มาสบายดีปะลูกไหมไหม มาเด้อ มาเด้อมาเด้อฝืนฝืนฝืนจิกแม่นอีหยังดึงแต่ประเพ ฮันเดฮันเดอารมณ์เสียอะไร เฮ้ย มาเด้อมาเด้อ คือสิมันเมิดนะกล่องฮะกันเลย ใบอันนี้ก็อันตัวใบแก่นำค่ะกับปรุงใหม่พี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้องมาเบิ่งอันนี้น้ำกันพี่น้องเอ้ย
เอาสบายดีไว้ไอคิวสบายดีสบายด
เนื้อหมู
ี
เฮาตำแบบเฮาปิ้งหลายรอบแล้ว
เอาปิ้งหลายรอบ <laughs> ปิ้ง
ปิ้งซีมหลายรอบแล้ว
เออปิ้งซิมึงว่ามันชุดก็ว่าปิ้ง <laughs> เฮ็ดส้มยังคือสิปิ้ง <laughs> ปิ้งซีนเม็ดส้มบ่
แม่น ปิ้งอันหลายรอบแล้วแหละ
สบายดีไหมสบายดีป้าล
เนาะ เดี๋ยวสิให้คนทางนอุก
ง
ซิมเบิ่งว่ารสชาติของน้องคำอันถ้าอันนี้ประมาณนั้นจักมื้อก็มันเป็นวะ
บ่ฮู้
สมประมาณ2 มื้อบ่ยัง
สามมื้อ
สองสามมื้อก็เป็น
2-3 มื้อแล้วสิให้บาต้นกล้าว่าแซ่บหรือบ่แซ่บพี่น้อง
ยาไม้เฮ ยาไม้เพิ่นเฮ็ดส้มขายเฮ็ดตอนเช้ามื้อแลงขายข้อยได้กิน <laughs> มันแล้วบ่ทันได้เป็นแข็งซะมันยังเปื่อยอยู่สิ
แม่มันยังบ่เป็นเนาะ
มื้อนั้นจะหัวเด้
น้องคำหักห่อบ่เป็นดอกแต่ว่าสิห่อกินน่ะนะพี่น้องเอ้ยก็เลยว่าสิห่อได้ก็ห่อแล้วเนาะ คะแนนบ่ให้ซีดมันโผล่ออกมา
เอาคือเสร็จซะ
<laughs> ฮะ เสร็จเอาค่ะเด้เพราะว่าใบข่อย บ่ได้นึ่งนะข่อยอิหยังก็
เขาทาน้ำมันอยู่บ่บ่แม่นบ่
บ่ ได้ทามันบ่แม่นขนม
บ่ทาก็ได้
เออคือขนมบ่ทาน้ำมัน
บ่ทาก็ได้จริง
ไอ้ขนมทาน้ำมันเนาะ
อันนี้นะเฮาสิเฮ็ดอันนั้นเด้พอน้อยคิว
อืมไอคิวก็ถูกอันนี้นี่คือ
เฮาสิเฮ็ดอัน อิหยังก็
เดี๋ยวเปล่าย่องเปล่าย่อง
ห่อแบบสีไว้
ไอ้คิว คิว
ถ้าเบิ่งน้องคำ
ไอ้คิวไอ้คิวเรียกหาพ่อได้เรียกหาพ่อเรียกหาพ่อบ่เห็นคิวอยู่พี่พ่ออยู่พี่
จะสิเป็นห่อแบบทรงใดก็บ่ฮู้ เย้ย
ไอ้คิวพูดเปิดนะ
<laughs> บ่ได้เห็นอีหยังเด้อตาพุ่นน่ะ ตาคุณก็สั่งสั่ง
เอาบักยมสินำ สบายบักยมนำ
เดี๋ยวสิแบ่งให้ย่าเพิ่นซิมนำพี่น้องเอ้ยถ้าเบิ่งถ้าส้มนำกัน บ่ฮู้ว่าถ้าเบิ่งซีมือว่าซุเพิ่นกินแล้วสิเป็นแนวใดหั้นนะจังติดใจว่าซ่านลงเจ้าของ
ว่าซ่านน้องคำให้กินแซ่บแต่เก่าได้พี่น้องเอ้ย ให้กินแซ่บแซ่บ่
บ ย่องกินนะ
ซั่นพอไอ้คิวสิติดใจบ่
ย่องกินจ้ะ
มีเฮ็ดกินแซ่บ
ถ้าเบิ่งพี่น้องเอ้ย
อืม ไอคิวก็อยากห่อสมบ่ไอคิวนะ
เอาห่อใหญ่อยู่บ่เฮ้ย เฮ็ดห่อใหญ่อยู่
ให้ป้าบ่ได้ดอกจะให้กินแซ่บ
ซ้ำตามใจมาก หน่อยใหญ่
เอามาให้ซิมเหรออ้าว อันคือว่าอันนี้ก็สิ้นตลาดได้จอแกะมานี่เอามาเบิ่งมาซับเบอร์เมอร์เลยเนี่ย สิ้นตลาดหน่อยนะ
แม่นเอาเห็ดน้อยเอาเห็ด
ที่ก็จะมาขายนะ
ผู้ซีนน่ะใหม่ๆยังแดงจำคอมอยู่
น้อย
สิ้นงามกว่าหมูได้นี่นะเขาเรียกอะนะ
ซีน ซีนงามๆเลย
สิ้นงัว
งามคือผู้ซื้อ เจ้าก็งามเลย
สิ้นงัว ไปอัน
งามคือผู้ซื้อ
แม่นบ่ เจ้าก็ว่าเอาไป
คันเจ้าบ่งามข้อยสิมักบ่
คันเป็นสิ้นงัวนะน้องคำเป็นสิ้นงัวไปในกระตาเลยนะพี่น้อง
คันเจ้าบ่งามข้อยสิมัก
ฮันดีฮันดี
<laughs>
เฮาก็เฮ็ดสิเฮ็ดกินซื่อๆแหละเฮาก็เฮ็ด
พี่น้อง น้องคำบุญคืนในพี่ห่อใบตองบ่ถึง
บ่เป็นดอก
<laughs> ใบตองสิแตกหมดเลย น้องห่อบ่ถึงเด้อคืนแฮง เพิ่นยิ้มเปื่อยๆเพิ่นยิ้มพี่น้องเด้อ เพิ่นคืนเพิ่นยิ้มอยู่
เฮ็ดอะไรเฮ้ย
อืมบิดเป็นสละก็จะบิดบิดเป็นสละ
เฮ็ดอะไรเนี่ย เฮ็ดแบบนี้นะ
พอบัดนี้ แค่นั้นแล้วก็พอเอายางฮัดไว้
เออเฮ้ยไปย่างไม่ค่อยแน่น่ะหยุดโตะซะก่อน
<laughs> ลืมยาง
โมแม่นเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้แต่ว่าเบิ่งเบิ่งยาสิเฮ็ดให้เบิ่งเอามาเบิ่งดู นี่เขาบิดลงมาแล้วนี่นี่ เขาบิดลงมาแล้วนี่ล่ะ
ระวังเสียตาคิ้วด้วยบัด
อืมแม่นเลยก็แนวนี้แหละเออเออ
เขาบิดลงมาแล้วนี่แล้วทาง
เออแม่นแม่น พอดีกินแบบผู้หนึ่งกับพอดีอิ่ม
เราเฮ็ดแล้วได้ก็ได้แล้วแต่เฮา มันเฮาเฮ็ดกินเฮาบ่ได้เฮ็ดขายเด้
พอเห็นนะบ่อนเช้าน่ะต้นนั่นต้นนั่นทั้งหัวนั่น ในทุ่งยางนั่น ห้องหญ้าที่พี่กายนี่คือจังหวะยางนะคะ
นอนแล้วไอ้คิวน่ะนอนแล้วนี่นะ
นอนแล้วว่าสิแบ่งปิ้งต้มเป็ดให้มาขึ้นพอหมูอันแหน่งมากก็เลยโอ๊ย
คือสีหูสีตา อืมย่าแหละ
แบ่งมาให้บัดจำเพิ่นบัดยังบ่ได้กินข้าวพอ
แล้วคนมาน่ะ
สามคนบ่
คือเสียงสนานอยู่อัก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 
สามสี่คน
เสียงหัวอักอัก
ก็เลยแบบจำเพิ่นก็ถามจำเพิ่นว่าพากันกินข้าวแล้วบ่ไปกินข้าวบ่ยังบ่ทันได้กินก็เลยเออ
อืม
เพิ่นกินซะ
อืม ย่า
เฮ้ยเปิดไหม
เอายาก็กินแล้ว
ก็เลยอย่าซะ จะเพิ่นมากินตำเมื่อคืนนี้ ใส่ถุงยางไว้เนาะ
คงหันแล้วสกตาว่า
ห่อกำลังทำอะนะ
สกตาคือข้าวต้มนี่
อย่าห่อน้อยพี่น้อง
ปลาห่อข้าวต้มพี่น้องเอ้ยโอ้ยน้องคำห่อข้าวต้ม
พ่อก็ต้มให้คิวกินเหรอ
น้องคำเพิ่นห่อข้าวต้มได้นี่
ห่อใหญ่แล้วมันจะสิกินบ่แซ่บ
โอ้ย <laughs> ห่อข้าวต้ม
ห่อข้าวต้มบ่แม่นอันนี้เด้อเฮ้ย
เราก็ต้มเขาก็ประกบใส่กันแล้ววะนี่ก็ไม่ได้ประกบ
ผู้ได้ซื้อนี่สุดคุ้มขนาดขายผู้ซื้อนี่คุ้มเลย
ห่อละพันกีบ
ได้สิ้น
เฮ็ดห่อขายห่อละพันกีบ
เขาหยาดกันบัวเนาะ
ปกติเคยขายนะ ห่อบักได้สักปั้นแล้วบัดแก้มาซีนทำสปูมือนี่
บ่นั่นน่ะเนาะ
ขนาดทำนี่เฮ็ดขายโอ้ย
เฮาล้างจบดีแล้วแต่ว่าเฮาบ่ได้เด็ดออก
คุ้ม แบบย่อมไม่ได้ใช้
เสียดายแต่ว่าพูนอยู่ปลายผู้ข่อยเอา
จึกรอเทิงวะ
อยู่ในข้างเฮือน ดีเลย
เอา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  ยืนเอายืนค่ะ
วิธีห่อส้มของเพิ่น
ห่อยาวห่อสั้น
นี่คือบ่บิดจ้ะ
ไงก็
บ่ต้องบิดมันบ่
ปิดปากมันขาวสอกมาก อีตั้งแต่อันบางทีน่ะ เขาจะเอาเห็ดแบบจุ่มๆนะเห็ดอะไรวะ พวกที่ว่าหญ้าเถาเนาะเราเห็ดเป็นเนาะ ห่อจุ่มๆเนาะ เอาหญ้าเถาเราห่อเป็น
อ๋อแล้วได้ก็ได้แล้วแต่เฮา
เฮ็ดกินเองบ่ได้เฮ็ดขายเนาะ
เฮ็ดกินเอง
เอาเฮ็ดงามก็ได้ บ่เฮ็ดงามก็ได้ครับบ่ได้เฮ็ดขาย
คิวสั่งคิวสั่ง
เอาเอาเอา
สั่งคิวดิ
เอา
อ้าวคิ้วกระโดดดงๆคือกบนี่
เอา
กบน้อย
กบหน่อยได้
ขาสั่นๆ
จกไปใช้เอาย่างย่าง
เริ่มแล้วเริ่มจากไปแล้วเริ่มจากไปแล้ว
เอาย่างย่างย่าง
ไอ้คิ้วเริ่มจากไปแล้วเบื่ออยู่หม้องเก่าเบื่อ
ฮันดีฮันดีฮันดียังไม่ห่อส่งซอยแม่บ่
อยู่หม้องเก่าก็เบื่อเนาะไอ้คิ้ว อยู่หม้องเก่าน่ะเบื่อเลยอยากเลาะเลยมันอยู่เฮิง
แม่
พาอยู่เฮิงน่ะ บ่อยู่
ชีวิตแม่ลูกอ่อนกันแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ยป้าลุงเลย จักแม่นยังเอาโลด
อืม อืม
โอ้ดีขนาด
ก็คือให้ได้คิวจังสิให้เป็นบ่าวเนี่ยนะคิว
เออไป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 เบิ่งไก่เนาะไปไปไป
ฮันดีนะอารมณ์เสียเลย
เบิ่งไก่กุ๊กกุ๊กวะ เบิ่งไก่กุ๊กกุ๊ก
<laughs> เสียงเพิ่น
งั้นได้เอิ้นไก่ไหมกุ๊ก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 
เพิ่นมาเอาซอยเพิ่นให้เฮาห่อส่ง
กุ๊ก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 
พอน้อยคิมเป็นมือกล้องให้น้องคำ
นะไก่กุ๊กกุ๊ก
อ้าว หานอนอยู่ล่างเกาะ
เป็นอะไรไปอันรถแห่เมื่อวาน รถแห่บอกเลยอีจัง
หล่อเฮ
หล่อแห่
หล่อเฮ
ม่วนบ่เอ้ย
ไปเฮพระเวทโอ้ยบ่แม่น เฮพระป่า
ม่วนบ่
เฮพระป่านำทีมงานเจเจี๊ยบ
โอ้
ม่วนอยู่ ตากแดดร้อนพร้อม ทั้งม่วนทั้งร้อนแดด
แม่นเลยก็ฮ้อน ฮ้อนแล้วเพราะว่าเมื่อวานนี่หันอากาศอบอ้าว
เหี่ยมร้อนร้อน แดดก็ร้อนแรงอีหลีเมื่อวานมื้อนี้ธรรมดามื้อนี้บ่ร้อนปานใด เมื่อวานร้อนแรงมีพัดลมเมื่อวาน เหงื่อออกเปียกเบิด
แดดๆนึงบ่สุจะไป เมื่อวาน
เจ๊เจี๊ยบเพิ่นก็ เหื่อไหลจนเปียก ครีมย้อย
<laughs> เห็นแต่หัวเลยนะ
เจสซี่ก็เต้นทั้งงัดทั้งหยังโอ้ย เต็มที่เลยเมื่อวาน
คนหลายอยู่
หลายคนหลาย
เมื่อวาน โอ้
เจสซี่เต้นเก่งกว่าหมู่เมื่อวาน
อืม
ม่วนกว่าหมู่
พีซีนะก็ได้
เจสซี่เก่งกว่าหมู่เมื่อวาน เต้นขนาดเลย
โอ้ยางโอไมก็
ม่วนนำลาวแหละ
วิธีน้องคำห่อสมพี่น้องเอ้ย สิออกมาส่งได้กับบ่ฮู้ <laughs> ห่อสมมาเลย เพราะว่าย่างมันขาดย่างน้อยเดียว ย่างกล่อง เราก็เห็ดอะไรวะเห็ดนั่นนี่นะ บ่เอา เป็นเงานอนเด้อ เอาใส่ใบมะยมซะก่อน สองมื้อก็เป็นบ่จักสงสัยอากาศแบบสิเนาะ อากาศร้อนสองมื้อคือสิเป็น
อากาศร้อนอบอ้าว
แม่น
นี่ยังบ่ร้อนเท่าเมื่อวาน
เมื่อวานนี้ร้อนกว่านี้ซะบ่
เมื่อวานร้อนกว่านี้
จะไปจักโมงก็ฮอดพุ่น
10 โมง9 โมง10 โมง เราไปช้าเพราะว่าคาเวียกเมื่อวาน
ลงหามันนี่แหละ
แม่น
แล้วก็ลงห้ากาย
คาเวียกก็เลยไปช้าสั่งสิไปแต่เช้าอยู่
ลงห้ากายกุกกุก
พอตากแดด เหงื่อออกเปียกเบิด ส่ำอาบน้ำพู้นแหล้วเมื่อวาน ไผก็ร้อน ผู้บ่เต้นก็ร้อนคือกัน เต้นก็ร้อนผู้บ่เต้นก็ร้อน
เบิ่งในคิวแม่ห่ออันนี้ให้บักลากินนี่นะลูก เป็นอะไร
เอาเบิ้งเบิ้งเป็นอะไรงามบ่
เป็นอะไรคิว
งามงามงามเนาะคิว
เออ ห่อก็ห่อบ่เป็นดอกห่อซื่อๆ พอสิ้นอันหมูมันบอนออกจากใบตอง พอบ่ให้มันอายออกนะเพราะว่าอัดลมมันไว้เนาะอย่าง อัดให้มันเป็นห่อสม
อืม
สิคืออยู่เนาะตัวนี้นะสิคือห่อสมอยู่ตัวนี้ ไอ้เตี้ยนร่อนไอ้แล่น
อืม
<laughs> แล้วจึงสิห่อใบตองห่อใหม่ มันจากกันนะ
คั
ตองบาง
นคือเขาเฮ็ดขายนะเขาเฮ็ดจังซี่ได้เบิ่งเบิ่งเด้อเดี๋ยวสิบอก ได้สีใบตองน้อยๆออกมาแล้วก็ห่อซะก่อนห่อใบหนึงซะก่อนห่ออันห่อซีนซีนอันนี้
บ่ โอ้เออแม่นแม่นแม่น
ห่อซีนแล้วบัดนี้จังเฮาจังว่าห่อบัดนี้
แม่น อืม
โอ้ บ่ได้บ่ได้บ่ได้
<laughs> ไอ้คิวไปจักเลาะ
บ่อยากห่อไอคิวบ่อยากห่อ
ไปก็จะเอาบ่แพ้
ไอคิวบ่อยากห่อแล้วไอคิวนะ ไอคิวบ่อยากห่อโถ
พี่น้องก็สิส่ำนี้ก็ ไว้เว้าก็บ่ถูกสิลาคลิป
พี่น้องคลิปนี้ก็สิขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องคำเข้ามาในเด้อ คลิปหน้าพบกันใหม่สบายดี